สวัสดีค่ะ เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลองใช้เพียววานิลาลงบอสกิลกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะ โอเค เราไปเริ่มลองกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นทีมที่เราจะใช้ลงตีบอสนะคะ ก็จะมีดาร์คช็อกโก้นะ ชะเอม ทับทิม เพียววานิลา แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นแวมไพร์นะคะ ส่วนสมบัติที่เราใช้ก็จะเป็นหนังสติ๊กนะ แล้วก็ตำราพิชิตศึกนะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่มนะคะ เราจะใช้เป็นเซตนี้ทั้งหมดเลยนะในการตีบอสนะคะ ก็ไม่รู้เนาะว่าจะใช้เพียววานิลามาลงบอสแล้วจะเป็นยังไงสำหรับสายฮิวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันเลยดีกว่าช่วงแรกเราใช้กดเองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปกด auto อีกทีตอนเรากด skill ไปแล้วเนาะ ในดาร์คโอ้ทับทิม แหมเราก็กด auto ไปเลยนะคะตอนเนี้ย นี่อุ้ย อุ้ยเอ็ม นั่นแหละ ทับทิมจะได้ออก skill เออนั่นแหละ ฮิว อย่างงั้นเอาอุ้ยเฮ้ยฮิวทันฮิวทันยัง โอ้ยทับทิมไปแหละ เอ้ยกัดอีกทีนั่นแหละฮิวสิ เอ้ย ไอ้ดังโชโก้นั่น แม่ไม้จัดการ เออแล้วก็เอ้ยโอ้ยติด โอ้ยติดสตันอีกอะ หืม เชมจัดการ โอ้ยแวมไพร์สตัน เฮ้ยลุ้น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  โอ้โหย เฮ้ยแต่เลือดบอสจะหมดแล้วนะเอ้ยโอ้ยโอ้ย พอดีเลยอ่ะเวลาก็หมดพอดี โอ้ สามล้านไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยไอ้บอสระดับเก้าแต่ก็ยังไม่ได้ระดับสูงเนาะระดับบอสโอ้โหแวมไพร์ตัวเดียวคือล่อไปสองล้านหกเลยนะอ่า คือตัวเดียวคือกินขาดเลยอะรองลงมาก็จะเป็นชาเอมกับดาร์คช็อกโก้นะคะก็จะมีทับทิมนิดหน่อยเนาะ แต่ว่าทับทิมมันตายก่อนตัวแรกก็อย่างว่าแหละก็ถือว่าแวมไพร์เราทำมาดีนะคะว่าถ้าใครมีแวมไพร์คือต้องทำนะสำหรับตีบอสกิลเนี่ยสำหรับการฟื้นฟูนะคะก็อันดับหนึ่งก็ยังเป็นเพียววานิลานะคะรองลงมาจะเป็นแวมไพร์ที่มันสุดยอดมากกับ damage แล้วก็รองลงมาจะเป็นทับทิมนะแต่ว่าเพียววานิลาของเราอ่ะมันไม่มีดาวเลยอ่ะถึงเราจะอัพเวลมาขนาดเนี้ยแต่ก็คือยังไม่ได้ตายนะก็ถือว่าโอเคสำหรับการลงบอสกิลนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวคุกกี้แต่ละตัวก่อนนะคะว่าเราอัพมาขนาดไหนแล้วก็เราใส่เป็นยังไงบ้างนะ สำหรับทีมเนี้ย มาที่ตัวแรกนะคะก็จะเป็นคุกกี้ดาร์คช็อกโก้นะคะ เป็นสายซุ่มโจมตีแนวหน้านะ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลห้าสิบนะคะ เราก็อัพดาร์คช็อกโก้มาคือเต็ม max ห้าดาวเลยนะตอนนี้ ส่วนเลเวล skill ของดาร์คช็อกโก้ก็คือเลเวลห้าสิบเหมือนกันนะคะ พลังของดาร์คช็อกโก้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน เนาะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้คุกกี้ดาร์คช็อกโก้นะคะ ก็จะเป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้งห้าชิ้นเลยนะคะ เราบวกสิบสองไว้หมดเลยนะตอนนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยนะ เราจะเน้นไปที่พลังลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นคุกกี้รสชะเอมนะ เป็นตัวเวทนะ ของเราก็อยู่ที่เลเวลสี่สิบแปดนะคะตอนนี้ ดาวเราก็อัพมาแค่สามดาวเนาะตอนนี้ ส่วนเลเวล skill ของชะเอมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลสี่สิบแปดเหมือนกันนะ พลังของชะเอมก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน นะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้ชะเอมนะคะ จะเป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้งห้าชิ้นเลยนะ ทั้งห้าชิ้นคือเราบวกสิบสองไว้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งนะคะ เราจะเน้นที่ cool time เป็นหลักเลยนะคะสำหรับตัวชะเอม เพราะเราอยากจะให้ชะเอมมันออก skill ได้บ่อยๆนะคะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นคุกกี้รสทับทิมนะ เป็นสาย support นะคะ ทับทิมของเราตอนนี้อยู่ที่เลเวลสี่สิบนะ ดาวเราก็อัพมาอยู่ที่สองดาวเนาะสำหรับทับทิมตัวนี้นะคะ ส่วนเลเวล skill ของทับทิมนะคะ ก็อยู่ที่เลเวลสี่สิบเหมือนกันนะ พลังก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะคะ เห็นอย่างเงี้ยก็คือถือว่าเป็นพลังที่น้อยเนาะ แล้วก็เลเวลก็คือยังไม่ได้สูงมาก เพราะว่าเราอยากจะได้ buff ของทับทิมมาใช้มากกว่านะคะ เราก็เลยยังอัพไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้ทับทิมนะคะ เราจะเน้นที่ cool time เป็นหลักเลยนะคะสำหรับท็อปปิ้งอันนี้ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นคุกกี้แวมไพร์นะ เป็นสายซุ่มโจมตีนะคะ แวมไพร์ของเราตอนนี้อยู่ที่เลเวลห้าสิบแปดเนาะ ส่วนดาวเราแล้วก็อัพมาเต็ม max คือห้าดาวเลย ส่วนเลเวล skill ของแวมไพร์ตอนนี้ก็คือเลเวลห้าสิบแปดเหมือนกันนะคะ พลังก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เนาะ ตัวนี้ถ้าเป็นไปได้อะถ้าเพื่อนๆมีก็คืออยากจะให้ทำเก็บไว้นะคะสำหรับการลงตีบอสคือมันสำคัญมากๆเลยนะ เรามาดูที่ท็อปปิ้งที่เราใส่ให้แวมไพร์ดีกว่านะคะ เราใส่ให้แวมไพร์จะเป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้งห้าชิ้นเลยนะ ทั้งห้าชิ้นคือเราบวกสิบสองไว้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ท็อปปิ้งนะคะ ที่เราใส่ให้แวมไพร์เนี่ยจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักเนาะ เพราะเราอยากจะให้แวมไพร์มันกัดแรงๆไปเลยอะ ตัวนี้คือสำคัญจริงๆสำหรับการลงตีบอสนะ มาที่ตัวสุดท้ายแล้วคือเป็นตัวเอกของคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือคุกกี้เพียววานิลานะ เพียววานิลาตอนนี้ของเราอยู่ที่เลเวลห้าสิบนะคะ เป็นสายรักษาของทีมนี้เลย ตอนนี้คือดาวเรายังไม่มี เพราะเรา เรายังหามันมาไม่ได้นอกจากตั้งแต่หลังสุ่มมาแล้วอะยังหาไม่ได้เลยจนถึงตอนนี้ คืออยากจะได้เหมือนกันเนาะ เรามาดูที่เลเวล skill ของเพียววานิลานะคะ ตอนนี้ก็คือเลเวลห้าสิบเนาะ พลังตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้เพียววานิลานะคะ จะเป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง ห้า ชิ้นเลยนะ ทั้ง ห้า ชิ้นเราก็บวก สิบสอง ไว้หมดเลยนะคะ เรามาดูที่เอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งตัวนี้นะคะ ก็คือเราจะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักเลยเนาะ เพราะว่าเราอยากจะให้มันออก buff โล่ให้เพื่อนร่วมทีมคือบ่อยๆหน่อยก็คือถ้ามันยิ่งออกบ่อยมันก็คือจะดีสำหรับทีมของเราเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงบอสรอบที่สองกันต่อเลยดีกว่า หลังจากที่เราลงรอบแรกมาแล้วเนาะ ทีมเราก็ยังใช้เป็นตามเดิมนะคะ ตามนี้สมบัติเราก็คือใช้เหมือนเดิมนะ โอเค หวังว่ารอบที่สองเนี้ยจะได้ผลดีเหมือนรอบแรกนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเลยเลยดีกว่าช่วงแรกเราก็คือกดเองไปก่อนเนาะ อ่า บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว อยากตีครั้งเดียวแบบว่าหมดระดับเลยอะบอส <laughs> เป็นไปไม่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะ อ่ะ กด auto ไว้เลย ตอนนี้ อืม เฮ้ย ใช้เอฟ ใช้เอฟ ใช้เฮ้ย ใช้เอฟ นั่นแหละ โอ้ มีทับทิมได้ออก skill เออ เคี้ยว งั้นแหละ ฮิว โอ้โหย เอ้ย ทัน ถึงจะตันไปหน่อยก็คือ โอ้ย ทับทิมคือเป็นตัวแรกอ่ะ ทำไมกัดเขา นั่นแหละ เออ บับโล เฮ้ย ดักช็อกโก้ อย่างนั้น แวมไพร์กัดอีกที อือ อุ้ย ตันอีกแล้ว อุ้ย อู้ อุ้ย อุ้ย หอยในฮิว สี่ สาม ฮิว ฮิวก่อน ฮิวก่อน ฮิว เออ พอดี โอ้ย เฮ้ย เอมเพลินนั่นแหละ ดาช็อกโก้ตามเลย เฮ้ย แวมไพร์ขอให้ได้กัดนะครั้งนี้ อ่า หมดเวลาก่อน เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ สองล้านเก้า ก็ไม่ต่างจากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วมันได้สามล้านเนาะ เออ ได้อยู่ ถือว่าโอเคอยู่นะ บอสระดับสิบเหรอ โอ้ย เกือบแล้วนะ นึกว่าจะฮิวไม่ทัน เลือดปิ่มๆเลยอะ เรามาดูที่ damage นะคะ โอ้ แวมไพร์ตัวเดียวคือล่อไปสองล้านหกเลยเนาะ รองลงมาก็จะเป็นดาร์คช็อกโก้กับชะเอมเนาะค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับแวมไพร์อะ ถ้าเป็นการตีบอสนี่คือแวมไพร์ต้องทำเลยนะคะ คือด้วยความที่ว่ามันหาสุ่มได้ด้วยเนาะ mileage มันก็แลกได้ ถ้าเป็นไปได้ก็คือควรจะทำนะคะ อัพไว้เลยอะตัวเนี้ยคือดีจริงๆสำหรับการลงบอสกิลนะ ในส่วนของการฟื้นฟูนะคะ อันดับหนึ่งก็จะเป็นเพียววานิลาเนาะ รองลงมาก็จะเป็นแวมไพร์นะคะ แล้วก็ตามด้วยทับทิมเนาะ เพียววานิลาก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการไม่มีดาวอ่ะ ก็ฮิวเพื่อนได้คือช่วยได้มากจริงๆอ่ะโอเคเราเหลืออีกรอบสุดท้ายและรอบมารอบที่สามนะคะ ทีมเราก็ใช้เหมือนเดิมนะ สมบัติก็เหมือนเดิมเลย หวังว่ารอบนี้ก็คงจะปิดจ็อบบอสระดับสิบนี้ได้เนาะเหลือแค่นิดเดียวเองอะ่ะ เมื่อกี้เราก็ตีไปซะเยอะแล้ว น่าจะตายแล้วนะรอบนี้ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะเราก็ใช้เหมือนเดิมเลยนะ กดเองช่วงแรก มาบอสมาแล้ว เหลือเลือดเท่าไหร่เอ่ย บอสเนี่ย โอ้เหลือนิดเดียวเอง อ่ะ กดเลย ฮิวแวมไพร์อ่ะ auto ไปเลย ฮิวสิ เอ้ย โอ้ย บอสเลือดจะหมดแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเอง อ่ะชะเอม การดาช็อกโก้ ทับทิม อย่าเพิ่งตายนะ ทับทิมรอบเนี้ย ฮิว เออ โอ้ยติดตันเออเห็นไหม โอ้ รอบนี้ทับทิมไม่ตายก่อนเว้ย เอ้ยเหลือแต่ลูกน้อง จัดการคนละจึกสองจึกอย่างนั้นแหละ เพียวจัดการนั่นแหละฮิว เออ ไงเรียบร้อย เวลาไม่หมดด้วย นะรอบนี้เราก็ drop บอสนี่นะคะ กับ damage คือล้านเก้าเนาะ เรามาดูที่ damage ที่ทำได้นะคะ อันดับหนึ่งก็อย่างที่เห็นเลยนะ ก็จะคือแวมไพร์เลยนะ รองลงมาไล่ๆกันก็จะเป็นดาร์คช็อกโก้กับชาเอมนะคะ ในส่วนของการฟื้นฟูก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็จะเป็นเพียววานิลา แล้วก็ลงมาก็จะเป็นแวมไพร์แล้วก็ทับทิมเนาะ เพียววานิลาถือว่าโอเคนะสำหรับการฮิวช่วยเพื่อน เห็นอย่างนี้แล้วคืออยากจะได้เพิ่มอีกดาวเลยอะอยากหาเพิ่มมาก คือหาไม่ได้หายากมากจริงๆอะสรุปโดยรวมแล้วนะคะที่เราเอาเพียววานิลามาใช้ตีบอสกิลเนี่ย ถ้าเอามาลงบอสกิลเราคิดว่าโดยรวมไม่ได้แย่นะสำหรับเพียววานิลา ถ้าเอามาใช้ในช่วงที่บอสไม่เกินระดับ ยี่สิบ นะ คือยังพอไหวอยู่นะคะ เพราะว่าบอสมันยังตีไม่แรงอะถึงขั้นที่แบบว่ามันออก skill ทีเดียวแล้วตายอะทีมเราตอนนี้ก็คือยังมีโอกาสพอได้ยื้อได้บ้างนะ เราเคยเอามาใช้ตอนที่บอสระดับ ที่ ยี่สิบห้า คือตอนนั้นน่ะ เรายังไม่ทันได้ออก skill เลยอะคือเพียวมันปิวไปก่อนแล้วอะบอสมันตีแรงมากๆเลยอะก็เลยคิดว่าถ้าเป็นบอสที่มันระดับสูงๆแบบว่าเกินระดับ ยี่สิบ ขึ้นไปอาจจะใช้เป็นตัวอื่นนะคะ หรือใช้เป็นพวก damage อื่นไปเลยก็อาจจะดีกว่านะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการลงบอสกิลโดยใช้เพียววานิลานะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ